เนื่องจากวันนี้ เป็นวันสำคัญ ที่เนื่องด้วยท่าน เป็นวันคล้ายวันเกิดที่รูปกายเนื้อของท่าน ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ดังที่เราได้ทราบกันอยู่ สำหรับผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งมีอยู่ทุกภูมิภาคทั่วโลก ก็ให้นึกน้อมเอาภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ จะเป็นภาพที่เราคุ้นเคย หรือภาพ รูปหล่อทองคำของท่าน เอาไว้ในกลางกายของเราก็ได้นะจ๊ะ โดยให้ ท่าน นั่งสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้ทำจิตเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงปู่ เลื่อมใส เคารพบูชา เทิดทูนท่านที่เป็นมหาปูชนียาจารย์ของเรา เพราะว่าถ้าไม่มีการบังเกิดขึ้นของท่านในวันนี้ เราก็คงจะต้อง ควานหาหนทางที่จะปฏิบัติ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ถูกหลักวิชา ได้ความมั่นใจ โดยตัวของเราเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยาก ไม่ใช่ง่ายเลย แต่ว่าเมื่อมีการมาเกิดขึ้นในรูปกายเนื้อของท่าน ทำให้เราได้ทราบ ถึงวิธีการ ในการปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือหยุดเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งประโยคถ้อยคำอมตะวาจานี้เนี่ย บังเกิดขึ้น เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ได้ออกบวช เกิดใหม่ในเพศสมณะ เมื่ออายุสังขารท่านได้22 ปี บวชมาได้ ถึง กลางพรรษาที่12 อายุก็ประมาณ33ปีเศษ ท่านสละชีวิต อุทิศเป็นพุทธบูชา ในการบำเพ็ญสมณธรรมของท่าน ที่โบสถ์วัดโบสถ์บน บางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี ในวันขึ้น15ค่ำเดือน10ว่า วันนี้จะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าท่านไม่พบหนทางแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะไม่ลุกจากที่ ไม่พบ ธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพบ ก็ยอมตาย คำของท่านคือ ไม่ได้ตายเถอะ แล้วในที่สุด โดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันของท่าน ใจของท่านจึงหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม พูดง่ายๆว่า ท่านเห็นกายต่างๆซ้อนกันอยู่ภายใน อย่างที่ไม่เคย รู้เห็นมาก่อน และที่สำคัญก็ได้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่งเป็นกายแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นกายที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ สวยงามมาก เกศดอกบัวตูม และหลังจากนั้นท่านก็ค้นคว้าเรื่อยมา จนออกพรรษา ค้นคว้าทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ เพื่อให้สอดคล้องกัน ว่าเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในภาคปริยัติหรือภาคทฤษฎี ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ว่า ธรรมกายคือพระตถาคตเจ้า พระตถาคตเจ้าคือธรรมกาย ส่วนกายหยาบนั้นเป็นกายมหาบุรุษ ส่วนกายที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น คือธรรมกายที่อยู่ภายในองค์ท่าน กายมหาบุรุษ เหมือนแค่เป็นเปลือกเป็นตัวถัง เป็นทางผ่านให้เข้าถึงธรรมกาย กายมหาบุรุษยังไม่ใช่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะได้มาตั้งแต่วันแรกประสูติแล้ว เจริญวัยขึ้นมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ องค์รัชทายาทแห่งกรุงกบิลพัส แต่สิ่งที่ทำให้ท่าน ดับกิเลสอาสวะได้ ขจัดกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวงได้ ก็ขจัดด้วยธรรมกาย โดยวิธีการ ทำใจหยุดนิ่ง ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ และท่านก็สอนอย่างนี้เรื่อยมา จนกระทั่งท่านดับขันธปรินิพพาน มีถ้อยคำบางประโยค ที่ ท่านเทศนาสั่งสอนไว้ เช่นคำว่า สมณะหยุดแล้ว พระองค์ตรัสให้ท่านองคุลิมาน ได้ฟัง ว่าสมณะหยุดแล้ว หยุดในที่นี้เนี่ย ไม่เพียงแค่ หยุดการทำบาปทั้งปวง แต่ว่าใจหยุดนิ่งแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กลางกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดอย่างเดียว คำคำนี้ลึกซึ้งนะ ประการเวลาผ่านมาคำว่าธรรมกาย ถูกแปลไปตามความเข้าใจของนักคิด นักทฤษฎี ซึ่งมีมากมาย ทำให้ผู้ที่มาภายหลังยากต่อการปฏิบัติ ที่จะเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จนมีการมาเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นท่านก็เทศสอนโปรดผู้มีบุญที่วัดบางปลาเป็นปฐมฤกษ์ ให้ได้บรรลุธรรมกายตามท่าน ได้อย่างอัศจรรย์ทีเดียว คล้ายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดท่านปัญจวัคคีย์ เมื่อต่อมาท่านมาเป็นสมภาร เป็นเจ้าวาดปกครองวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านก็ศึกษาค้นคว้าเรื่อยไปโดยวิธีการหยุดอย่างนี้แหละ นิ่งในกลางธรรมกาย เข้าไปเรื่อยๆศึกษาไปด้วยสอนไปด้วย จนกระทั่ง ท่านได้พบเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ที่ยิ่งกว่าที่ท่านเคยพบ คือเรื่องของ พญามาร ที่ ปล่อยมารห้าฝูง ตั้งแต่กิเลสมารเทวบุตรมารมัจจุมาร ขันธมารและอภิสังขารมาร มาปกครองสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ให้ตก เป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เรื่อยมาเลย ตั้งแต่เริ่มมีธาตุมีธรรมมีเห็นจำคิดรู้นะ มีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา คือธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลและธรรมที่เป็นกลางกลาง ไม่บุญไม่บาปนั่น ปะทะกันมากันตั้งแต่ตอนนั้น จนรู้เรื่องราว ว่าการบังเกิดขึ้นของท่าน โดยรูปกายมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติ เพื่อมาปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ โดยการทำใจหยุดนิ่งอย่างนี้แหละเรื่อยไปเลย ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้สู้รบปรบมือกับพญามาร สอนศิษยานุศิษย์จนเป็นทีม ทำกันไปเป็นทีม เหมือนกองทัพธรรม ที่สู้รบโดยไม่ต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์แบบทหารหรือการรบทางโลก ไม่มีการสูญเสียไม่มีการพลัดพราก ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจแบบการรบทางโลก แต่การรบกับพญามารภายในรบด้วยอารมณ์บันเทิง ผ่อนคลาย มีความสุขมีความบริสุทธิ์ ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจากการสู้รบปรบมือกับพญามาร ด้วยการทำใจหยุดนิ่งแน่นเข้าไปเรื่อยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุด ดิ่งไม่ยั้ง ยิ่งหยุดยิ่งเร็ว ยิ่งหยุดยิ่งสว่างยิ่งมีความสุข ยิ่ง เห็นแจ้ง รู้แจ้งแทงตลอดในธรรม แทงตลอดเหมือนเข็มที่ ร้อยลงไปในพวงดอกมะลิ แต่นี่ร้อยเข้าไปในไส้กลางของกลางภายใน ของตนเอง ของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ตลอดจนกระทั่งพญามาร รบด้วยอารมณ์บันเทิง ความบริสุทธิ์ยิ่งเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นขยาย มากขึ้นไปตามกำลังแห่งการหยุดนิ่ง ที่ทำตลอด 24 ชั่วโมง โดยแบ่งออกเป็น2กะ ทำกันไปอย่างนี้ ทั้งปราบมารทั้งเทศทั้งสอน จนกระทั่ง ท่าน หมดอายุไข วันนี้เป็นวันสำคัญ คล้ายวันเกิดของท่าน ที่เราจะต้องมาระลึกนึกถึงท่าน ทั้งเรื่องราวประวัติโดยย่อของท่านและการปฏิบัติบูชา เพื่อชำระกายวาจาใจของเราให้ใสๆให้บริสุทธิ์ ในการหยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้ลูกทุกคนนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ รูปหล่อทั้งคำหรือภาพท่าน เป็นเบื้องต้นไปก่อน พอถูกส่วนเมื่อใจเราหยุดนิ่งได้แล้ว เราก็จะได้เห็นไปตามลำดับ อย่างที่ท่านได้รู้ได้เห็น ได้เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ เราก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง สำหรับนักเรียนใหม่จะเป็นดวงใสๆหรือภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ได้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ